ก็เป็นกันเองเป็นกันเองนี่เป็นยังไง
เป็นกันเองเป็นยังไงฮะแกไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ต้องอธิบายแกนิดนึงครับ ครับเป็นกันเองเป็นยังไงครับ โอเคพี่ตอบดีมากครับสุดยอดครับ อ๋อ
เข้าแฟนคลับทุกคนง่ายๆสสครับนปชอยู่นี่ครับ
ครับ
ดูมันใส่แว่นดำรู้เลย
ชอบเสี้ยมตลอด
ร้องเพลงหลิวได้ไหม
ได้ เล่นได้ด้วยอ่ะเห็นบ่อย
ได้แต่ไม่มีเนื้อ
มันต้องได้เดี๋ยวเป็นแฟนคลับก็ต้องได้
ต้องได้ต้องได้ต้องได้ เอาเพลงล่าสุดเลยสับปะรดนี่แหละ
เพลงอะไรเพลงสับปะรดได้ไหม
ได้ไหม
เสื้อในสับปะรดใครเป็นคนทำ
ขอร้านทาง
ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
ถูกพี่
ตัวเท่าไหร่
199ครับ
199หมายถึงว่าใครอยากได้เสื้อ
นะฮะ
สับปะรดนี่ก็ ต้องเข้าชมรมเสีย
สับปะรด
199ถูกไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ใช่ป่ะ ฮะ
ดูอยู่
หงุดหงิดหงุดหงิด
โอ้ตกสะร่วงเลยอยู่ตกใจเลยเนี่ย ร้องเพลงอยู่ได้ไหม
ร้องเพลงได้ไหม
เพลงชุดเก่าได้พี่
ได้แต่ต้องมีเนื้อครับ
ได้แต่ต้องมีเนื้อครับงานเข้า มีเนื้อด้วย เดี๋ยวให้อาจารย์เขาตีกลองให้เขาตีกลองเก่งจะร้องได้ไหม
เอาสักหน่อยเพลงอะไร
ขอโทษนะครับคุณแม่
อ๋อ โอ้โหไอ้พิษแล้วก็ไม่บอก ผมอ่ะเป็นแฟนคลับหลิว
อ๋อ
ชอบเพลงหลิวทุกชุด
ว่าแล้ว
แต่ร้องไม่ได้ร้องเพลงก๊อตได้
เราก็รู้ด้วยว่ากระซิบอะไร ก็ร้องเพลงอยู่ได้พี่แต่ขอเนื้อแต่ขอก๊อตสักหน่อยไหมให้มาก๊อตก๊อตก๊อต
เพลงอะไร
ต้องมีสักวันอ่ะ
ต้องมีสักวัน ดูนะดูนะ
เดี๋ยว ท่อนต่อท่อนเดี๋ยวผม